ผมนนท์ฝ่าย เอช อาร์ ครับ
ผมต้านวิศวกรน้องใหม่มาแล้วครับ
มาแล้วน้องใหม่
เอาโน้ตเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอามาแล้ว
เข้ามาเลย
ยินดีต้อนรับเด็กใหม่
ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับสำหรับ Orientation วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ
อ๋อแล้วก็โปรเจกต์ที่นนท์ถืออยู่เนี่ยนะนนท์สามารถถือไปคุยกับพี่ๆแผนกอื่นๆได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับพี่มิ้วผมตื่นเต้นสุดๆเลยครับ
สู้ๆนะนนท์
ขอบคุณครับ
พี่จ่าครับ ผมถามนิดนึงสิครับ ตอนที่พี่เข้ามาทำงานใหม่ๆพี่ตื่นเต้นเหมือนผมไหมครับ
โอ้โหถ้าถามถึงตอนเข้างานมาใหม่ๆโอ้โหก็นานมาแล้วนะก็เอาเป็นปกติแบบกับทุกคนเนี่ยแหละครับ ถ้าเราติดขัดอะไรพี่ก็จะถามพี่คนนั้นทีพี่จะถามพี่คนนี้ทีหนึ่งก็สะกิดถามเหมือนกับองค์ตอนนี้แหละครับ
โห ผมฟังอย่างนี้ผมไม่นึกเลยนะครับพี่จะมีความประหม่าเขาด้วยฟังอย่างนี้ผมก็สบายใจขึ้นเยอะเลยครับงั้นผมถามเลยแล้วกันนะครับ
พี่เตย
จ๋า
พี่เต้ย
ครับผม
พี่หยก
อ้าวนนท์
ผมขอปรึกษาเรื่องโปรเจกต์ใหม่ของผมนิดนึงครับ
อืมสติกเกอร์ไลน์สติกเกอร์ไลน์ที่แบบใช้เฉพาะชาวไทยออยล์ของเรา มีกิมมิคน่ารักน่ารักอืมอย่างน้องวานไงอืมพี่ว่า work
อืมพี่ชอบเวิร์กช็อปแบบที่พบปะกับผู้บริหารได้มาฟัง vision ร่วมกันได้เจอคนอื่นในหลายๆสายงานพี่ว่าน่าจะสนุก
พี่อยากให้เราได้จัดสวัสดิการที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราเองเหมือนกับว่าเราได้เลือกหยิบสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆ
การเติบโตในไทยออยล์ครับผมว่าการที่เราได้มีโอกาสทำงานที่ท้าทายขึ้นนะครับ อย่างเช่นการทำงานในตำแหน่งอื่นๆผมก็สนใจนะครับ
เฮ้ยต้านเองมีโอกาสแน่ๆพี่เข้ามาก่อนเองพี่ยังได้ทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างเลยเองอะโชคดีนะที่เข้ามาตอนที่บริษัทเราไปขยายธุรกิจที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียเวียดนามหรืออินเดียเองก็มีโอกาสเจริญเติบโตไปพร้อมกับบริษัทเรานี่แหละพี่อะแก่แล้ว พี่ยังโตอยู่เลย
โห ผมฟังแบบนี้ผมก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นเลยนะครับเหมือนผมได้คุยกับพ่อเลยครับ
พี่ก็พอไม่ต้องพ่อก็ได้มั้ง เล่นด้วย